โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะมา test อะไรสักหน่อยหนึ่ง สำหรับรถปี สิบหก นะ ปี๊บสามใบเต็มแล้วก็มี crash bar บนล่าง อ่าใส่การ์ดเต็มๆหมดเลย โอเค มาดูกันความเร็ว เอาเท่าที่ได้นะ เดี๋ยวผมจะบิดหมดปลอกนะว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ มันพอมีช่วงระยะ ทางตรงๆอยู่ โอเค ไป อันนี้สุดคันเร่งแล้ว ล็อกไว้แล้วนะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าห้า รถแกว่งมากเลยตอนนี้ ผมต้องยกคันเร่งว่ะ ร้อยหกสิบ ขอทางอยู่ ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสาม รถมันสวนมาต้องยกคันเร่งพอดี <laughs> ร้อยหกสิบ สรุปอาการร้อยหกสิบเออสำหรับปี๊บสามใบนะร้อยหกสิบแม่งแกว่งชิบหายเลย อันนี้คือปี๊บเปล่า อันตราย พอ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 ท่านผู้ชม เอ่อระยะทางมันสั้นไปอะนะ คิดว่าน่าจะได้ มันขึ้นช้าเริ่มร้อยห้าสิบ ตั้งแต่ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบเนี่ย ขึ้นช้ามากกว่าจะขึ้นไปทีละความเร็ว แล้วก็ท้ายเริ่มเริ่มเริ่มสั่น เริ่มรถมันเริ่มโยง เริ่มโยน เออ รถมันแกว่งแกว่ง แล้วก็ ผมไม่อยากสรุปให้ฟังหรอกว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่นะ แต่มันยังเหลืออยู่ ความเร็วมันยังไปได้อีก แต่ระยะทางมันไม่พอ โอเค คลิปนี้แม่งตื่นเต้นชิบหายเลย โอเค แค่นี้แหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก